สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี Channel ค่ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะคะ กับเมนูอาหารบ้านๆค่ะ วันนี้อีทำเมนูจานเดียวนะคะ เป็นอาหารเมนูจานเดียวนะคะ เป็นนี่ค่ะ อะไรเอ่ย ผัดกระเพราเครื่องในไก่สูตรพริกแห้งนะคะ นี่ค่ะ นี่ โอ้ย หอมมาก น่าทานมากเลยค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะ กระเพราปลูกเองนะคะ กระเพราปลูกเองหน้าบ้านเลยค่ะ อีเทิร์นให้เห็นชัดๆ นี่ โอ้ย ข้าวตักมาแบบจนล้นถาดเลยค่ะ ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า <laughs> หิวมากเลยค่ะวันนี้ ไปค่ะ กินด้วยกันค่ะ ทำสูตรพริกแห้งนะคะ มันจะทำให้หอมค่ะ แล้วก็เผ็ด เผ็ดร้อน แล้วก็ทำให้แบบ มันดับกลิ่นเครื่องในด้วยเนาะ จะทำให้หอมด้วยค่ะ สูตรนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ กลืนน้ำลายก่อนละพูดมาก <laughs> มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ คำแรกกินเผื่อนะคะ นี่ค่ะ เป็น ตับไก่แล้วก็ใบกระเพราแล้วก็ข้าว อีกใช้พริกแห้ง 33 เม็ดนะคะ อร่อย เวลาเราจะทำกระเพราเครื่องในไก่เราต้องล้างให้มันดีๆก่อนเนาะ ถ้าใครชอบ อยากจะทำทานเองแบบนี้ค่ะ ต้องล้าง อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆ ใส่ข้าวเยอะๆ พอดี อยากกินข้าวสวยค่ะวันนี้ อยากกินข้าวสวยกันเลย ทำผัดกระเพราดีกว่าน่าง่ายๆเนาะ เพราะบางทีเรานึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ เปลี่ยนอยากจะกินข้าวสวยบ้าง แต่ว่าอร่อยค่ะ เป็นอาหารจานเดียวง่ายๆนะคะวันนี้ กระเพราปลูกเองปลอดสารค่ะ เห็นกระเพรางามๆก็เลย จัดผัดกระเพราซะเลย กระเพรางามมาก กินรดน้ำทุกวันค่ะ ปลูกในกระถางอยู่ประมาณ4กระถางได้ คอยรดน้ำทุกวัน งามเลยทีนี้ ผักบางอย่างเราปลูกกันเองเราไม่ต้องซื้อเนาะ ปลูกในกระถางได้ วันนี้อิตักข้าวมาเต็มถาดเลยนะคะเนี่ย เผ็ดร้อน อร่อยค่ะ นี่เอาแบบนี้เลย มาค่ะหาข้าวหาปลามากินด้วยกันค่ะ นี่ ล้นช้อนเลยค่ะ เครื่องในไม่มีกลิ่นคาวเลย ล้างก่อนแล้วก็เอาไปลวกค่ะ เครื่องในก็เลยไม่มีกลิ่นคาว ล้างให้สะอาดเลยนะ ล้างหลายๆน้ำค่ะ บางบ้านถ้ามีน้ำส้มสายชูก็ เอาน้ำส้มสายชูล้างด้วย มันจะได้ไม่มีกลิ่นแบบนี้ค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลย มีกลิ่นมีตับ แล้วก็หัวใจ เอาพริกสักหน่อย โอ้ อ๋อมันไม่ไปค่ะ อร่อย รสชาติถูกใจมากค่ะ หอมใบกระเพราเผ็ดร้อนด้วยพริกแห้ง แต่ไม่เผ็ดมากนะคะ อร่อย นี่ ใบกระเพรา ใส่เยอะๆค่ะหอม ตักข้าวมาเยอะนะคะเนี่ย ตักเต็มเลย ตอนแรกคิดว่าจะไม่หมด อร่อยเกิน หมดเลยทีนี้ บรรยากาศก็ มองไปข้างนอก แดดจ้ามาก มีตับ ยิ่งกะเพราถ้าเริ่มดอกอ่อนๆนะคะ ยิ่งอร่อย กระเพราต้นไหนที่กำลังดอกนะ หอมเลยทีนี้ โอ้ล้นแล้วมั้ง เนี่ยค่ะ ดอกมัน ดอกอ่อนๆมัน หล่นจริง เกลี้ยงเลยค่ะ อร่อย หมดเลย ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่หมด ตักข้าวเยอะมาก ประมาณ4 ทัพพีได้ค่ะข้าว หมดแล้ว โอ้ยเผ็ดตอนหลังเนาะ เผ็ดตอนหลัง โอเคค่ะสำหรับวันนี้อีกก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง อี Channel ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ซีด